สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับผม ISR Tactical นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับ เจ้าตัว Shot Timer กันนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สาย tactical ควรมีนะครับผม ก่อนพูดคุยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ทีนี้เรามาพูดคุยกันนะครับ ว่าเจ้าตัว Shot Timer นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวกล่องนะครับก็จะเขียนไว้เลยนะครับว่า three in one Shot Timer Apply นะครับ to ไอ พี เอส ซี เอ พี เอส ซี นะครับ ไอ ดี พี เอ T Gun Sport นะครับ ซึ่งตัวเดียวนะครับใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ราคาไม่ค่อนข้างแพงมากนะครับผม ซึ่งเหมาะแก่การที่เป็นช่วยฝึกฝนนะครับ ในการยิงปืนนะครับ เปิดกล่องมานะครับก็จะมีนะครับ เป็นสินค้านะครับ เป็นแบรนด์แล้วก็มีสินค้าอยู่ข้างในนะครับผม สินค้าเขาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีให้เลือกเยอะ ต่อมาก็จะเป็น Shot Timer User Manual นะครับ ก็คือจะมีการใช้ต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ แต่อาจจะต้องแกะภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับผม ตัวกล่องนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว Shot Timer นะครับ สีทรายเป็นสีชอบเลยนะครับผม รูปทรงค่อนข้างสวยนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นสำหรับที่เกี่ยวได้นะครับผม อันนี้ไว้คล้องได้นะครับผม ถ้าใครไม่อยากคล้องก็จะมีเป็นตัวคลิปสำหรับหนีบเข็มขัดให้มาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับผม ไม่ต้องใส่ถ่านใส่แบตนะครับผม เสียบชาร์จได้เลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับ ทีนี้เรามาเปิดข้างในกันนะครับว่า ข้างในจะเป็นระบบอะไรบ้างนะครับ ตอนอันนี้ผมก็ได้เปิดไปพร้อมๆกับเพื่อนเลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกเลยนะครับ โอเค เปิดมานะครับ ก็จะเป็น Delay นะครับ Instant นะครับ แล้วก็จะมีเวลานะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าสามารถใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ ใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ Airsoft ก็ได้นะครับผม ค่อนข้างดีนะครับผมว่ามีไว้สำหรับซ้อมคนเดียวก็ได้นะครับ พอเปิดเข้าไปนะครับ ก็จะพบ หมวดหมู่นะครับ ก็จะมี delay นะครับ มีพานะครับ มีหมวดนะครับ มี system นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หมวดกันนะครับ ในจออาจจะเห็นแต่แสงนะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเดี๋ยวผมจะอธิบายไปในตัวนะครับผม ตอนนี้ได้เลือกไปที่หมวดนะครับ โอเค พอไฟดับนะครับ ก็จะเห็นมีหมวดขึ้นมาให้เลือกนะครับ มี Fire มี Airsoft นะครับ มี Stopwatch นะครับ ให้เราเลือกใช้กันนะครับ คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม การใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอลองทดสอบก่อนนะครับ ว่า ดีหรือไม่ดีนะครับ ก็เป็นรีวิวสั้นๆครับผม เป็นรีวิว เปิดกล่องครับผม shot timer นะครับ อุปกรณ์ที่สาย tactical ควรมีนะครับ อย่าลืมนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ